เก็บไม้
เกือบตายเกือบเกือบ
ไม่บอก
พันเลยน้ำมัน ตายอ่ะ
เติมน้ำมันไม่ทันเหรอ
ใช่ จะเอานี่ดีกู
หนูชอบช็อตนะนั่นน่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เพราะจะให้อันไหนดีอ่ะ
อันนี้ก็ได้แต่ถ้าแพ้มันช็อตนะแป๊ดน่ากลัว
ผัดเปรี้ยวหวานไงแม่
ฮะ
เอาทะเลดีกว่า
ผัดก็ได้ไม่จะไปจะผัดพรุ่งนี้เช้าไม่ผัดเลย แต่จะผัดกินร้อนๆอร่อย
หนูรู้ไหมพระถามหาหนูทุกวันเลยเวลาไปใส่บาตร
ทำไมอ่ะ
พระคิดถึงหนูหลวงพ่อคิดถึงหลวงตาคิดถึงหนู
ทำไม แม่หลวงตาต้องถึง
อยากให้หนูทำบุญอยากให้หนูได้ดี อยากให้หนูเตรียมใส่บาตรทำบุญจะได้มีบุญเยอะๆนะ
พ่ออาร์ตแล้วแล้วเวลารถแข่งวิ่งในน้ำทำไมมันต้องการละเนี่ย
ในน้ำมันอืดไงลูก อะไรวิ่งในน้ำก็ช้าหมดอะ
เอารถเจ๋งนี่มันเร็วกว่านะจะบอกให้
คือคือคือไม่สะใจเลย
ตายเลย
ให้ขิงให้จ้ะ
อาร์ต เติมเติมอุปกรณ์รถวีวอให้มันเล็งๆหน่อย
รอแนนๆเนี่ยเราเนี่ย ยายบอก
เฮ้ยเดี๋ยวกดมา
เอาหวาน
ช่วยกันตัว
เป็ดวัดเอาน้ำไหม
รู้กันตั้งหลายคนปะ
แรงมาแล้วไปหากับมัน
พาตรงนี้หนูหนูเอาเรือดีกว่า คือมันจมน้ำง่าย
เนี่ย
ห้ามขายนะ
มันอร่อยดีอ่ะ
ล้างมือยายเขา
พอไปรถเกมเดียวอ่ะหนูจักเล่นเกมรถแข่ง
ตัวอย่าง
เล่นเกมนี้เกมเดียวพอ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาโทรศัพท์แม่
อยู่ในโรงพยาบาล
เอากระเป๋าด้วยนะ
เขาอยู่โรงพยาบาลเลยนะ
อืมจะไปโรงพยาบาล
แก้วอะไร
ไปเอาโทรศัพท์
ยายจงล็อกห้องแล้วเข้าไม่ได้ทีนี้จะเอาได้
ฮะ
ยายจงล็อกห้องแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่กินไก่อะลูกตัวไก่
เราต้องเลิกหรือหรือออกเราต้องไง
ตอนเนี้ย ไม่ไปผูกเชือกใส่มันมันไม่ผูกใส่ไม้ใหญ่ ต้องผูกใส่อันใหญ่
เปลี่ยนไหม
เอาไม้
เฮ้ยไม่จะหักเหรอ
อืม
อ่อนเพราะว่าไม้เนี่ยแขวนนี่
แต่สมัยพระเอกอยู่เลยนะ
ตายไปโอ้เกือบสิบปีแล้วนะ
เออสามสิบวันอะไรนะ
อืมอืมบอกว่าเอามากินเจมัน
วันตายก็
โอ้พ่ออดเลยอ่ะหนูกินหมดอดเลย
ยัง อะไรไม้
ตับ เนื้อไม่มีไม่ได้
ซื้อหมูบ้านเจ๊กัน
อย่างนี้ซื้อก็ได้มั้ง เดี๋ยวนี้ไป
หมูไม่หน่อยก็นะ ไปเช้านี้จ้ะ
ไปก็ไป
ไม่หั่นให้เลยหมูแล้วนะเจ๊กะราคาเท่ากับที่ยังไม่หั่น
เออไม่ต้องไปหันไหนกันเนี่ย
บางสวย
เอ้ย เอ้ยสาวก
เหลืออีกเท่าไหร่วะร้อยเก้าสิบหมดแล้ว
ขึ้นเงินกับแม่
ในนี้ก็นั่งไปหันเกือบนะ
ดาวน์โหลดแอป Shopee วันนี้ รับสิทธิ์เลือกซื้อสินค้าได้ในราคา ศูนย์ บาท ย้ำ ศูนย์ บาท เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน สอง เลือกสินค้าที่ต้องการจากหน้าสินค้านี้ สาม เลือกสินค้าฟรี หนึ่ง ชิ้น สี่ เลือกซื้อดีลสุดพิเศษเพื่อ
นี่ไงผมก็ขึ้นไปรวมกันหมด เลยมาหน่อยหนึ่ง นี่เรานี่มา
ทำไมไม่ใส่
มาอยู่นี่ไงจะได้ดูแน่นๆนี่ก็โล่งเลยไปไปไปกรุงเทพ วันอาทิตย์ไม่เปิดไงไปเย็นเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไง ไปเย็นวันเสาร์ซื้อวันอาทิตย์ไงได้ไหม
ใช้เยอะเยอะทำไม
อ๋อ เช้าวันเสาร์เมียจัดวันกลางให้
วันที่
เองจัดยี่สิบสาม
ยี่สิบสามไม่ได้จ่ายยี่สิบสามวันงานแต่งเพื่อนเองมันเองว่าได้ไปอ่ะแต่มันยกเลิก
อ๋อ ใช่หรือเองเอาแม่โทรศัพท์มาดูดิ ตามมาขอดูโทรศัพท์แป๊บนึงลูกมาขอดูโทรศัพท์แป๊บนึง
ทำไมอ่ะ
ทำไม ทำไม